ไปกลับยัง
ตอนนี้ไปอยู่ไหนฮะ กลับยัง
จริงหรือเปล่า โยกไปเมาตะวันแดงไว้นะไปนะ
ยังไม่กลับจริงป่ะเนี่ย
ฮะ
ยังไม่กลับจริงตอนกลางวันคุณคอไปคุณคอหาเขาที่เขากลับหรือยัง
โทรศัพท์มาไหมโทรศัพท์มาไหม
โทรหาโทรหา
เอาคืนเอาคืน
รู้สึกว่า ขาดเพื่อนกินเหล้า
ขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพ
โหลเด้อ
มารับแล้ว
โทษจาก iPhone 17 Pro Max เด้อ
ยังไม่ได้รับครับ
โอ้ยคนยังมารอแม่มันเถอะวะ
เอ้ย
ไม่รับซะด้วย
ยายถาดอนไหนรับสายแน่ ยายถาดอนไหนรับสายแน่
อันนี้เพลงอะไรวะ พอถ้าหลับ
สอบ
ซ่อม เฮ้ย เฮ้ย ปาด พ่อมงคลไปเข้าอะไรไว้ในเน็ตเนี่ย สงสัยกำลังดื่มอยู่
เฮ็ดหยังอยู่นอยามหน้าจอขึ้นเบอร์โทรอาย ว่างพอรับสายเบาน้ำอายได้บ่จักคา เอารับผา โหได้นี่โหได้นี่มาเขาโทษ
FC แฟนคลับนะ พี่ๆทุกคนนะหลังจากเซบายเสร็จนะ แถวนี้มีแต่วันแดงปะ
นี่เนาะ
ซุ่มเจ้าไปแต่วันแดงเด้อ เชียร์ข่อยมันสิยางมั่งสิล่ะ สไตล์ไปเมาเนาะ เฮ้ยไม่จับกู
ทำไมถึงรู้ว่าเขาเมาอย่างนี้ฮะ
ผมไปเมาแล้วก่อนอยู่เนาะ
อ๋อ
ลุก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 มึงไปต้นนี้ก็กูไปต้นนี้ก็กูไปต้นนี้
ฮ่า
มีเฮ้ยมีปฏิสัมปทานตอนนี้ได้ไหม โทรไปโทรไปโทรไปตอบกลับมาแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไปฮัลโหล ฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูเสียมึงหรอก ไปอาบน้ำอยู่ครับ พี่มาว่า เชี่ยกูใส่สายเดียวอยู่ โอ้เลยเด้อโอ้เลยน้ำมันจีด้าคอย เอา กูจะลองเพลงก่อนนะ โทรมากลางเพลงปั๊บเพลงกูเสียเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนเพลงให้ครับ
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดไม่ใช่เบิร์ด เอานะ3
นานเกินมันนานเกิน
2 1เอา3
สงสัยไปสืบราชการลับอยู่ เลยรับสายไม่ได้
บอกว่า
พิกัดไหนบอกด้วย
ยินดีด้วยกับการแข่งรถวันนี้พูดเมื่อกี้ เอามา ไม่ต้องรู้หรอก